โอ
ก็สิได้เบิ่งนำ
้สองโลหกสองโลเจ็ดอะพี่
ซอยกันเบิ่งว่าบ่ให้ลืมว่า
สองร้อยเจ็ดเหรอ
สองโลเจ็ดนะคะ
บ่ให้ลืมเป็นมีดเป็นเกี้ยว
ตัวตัวนี้เพศผู้ใช่ไหมเนี่ย
เพศผู้อายุหกเดือน
เป็นจอบเป็นเสียม นะครับเครื่องใส่ในครัวเรือนทุกสิ่งอย่างนะครับ
เพศผู้อายุหกเดือน โอ้โห
นำออกมาทั้งในในกองครัวเรือนของเฮา
ตัวนี้ตัวเมียนะคะ
เอาไปทำแม่พันธุ์นะครับ อย่าไปอุ้ม
ประจำครัวเรือนน่ะหามาเลยครับ
เอาไปทำแม่พันธุ์ห้ามอุ้มวา
หามาเลย
อันนี้ตัว
บ่แม่นว่า
ซาน
เมีย
ย่ามเฮาเคลื่อนศพ
สองโล
สองโลสอง
แล้ว
สอง
อายุ
หาอันใดบ่มีมันมันบ่แม่นนี่
คู่นี้เป็นอ้นห้าจะหกเดือนนะครับ แต่สีคล้ายกัน
จุดเบิดทุกคนนะครับอืมบ่ต้องจุดเบิดทุกคนถ้าจุดเบิดนี่ควนนี่
ถ่ายมุมไหนก็สวยเนาะ
บัวจะคนเด้อ
นี่ผู้กับเมีย
โดดออกเบิด
ถ่ายคู่กันนะ นี่เห็นไหมขนหลัง
เออ โดดออกเบิดนะครับ
คนล้างคนล้าง
ตัวออก เทาๆเงินเงินนะครับ
ข้างในมีเราบ่ครับ
นี่เห็นไหม
ข้างในมีเราเด้อเตรียมไว้ให้เราเด้อ
นี่ตัวเมียกับตัวผู้
แมนครับ
ตัวจริงสวยนะคะบอกเลย
สนใจทักได้นะครับคู่นี้
เดี๋ยวเตรียมไม้เข้าไปเวลาข้างใน
สนใจ
แต่ท่านเราสิน้ำนิ่งเขียวนิ่งสวง อืมเอาเข้าไปเด้อลูกหลานนะครับเข้าไปเข้าไปทุกผู้ทุกคนนั่นแหละครับญาติพี่น้อง
อาหันหน้ามาทางนี้ลูก
บ่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องหลายๆส่วนหลายๆฝ่ายนะครับ
พี่อย่าไปล้อมัน ให้มันหันหน้ามาฝั่งนี้ดิ
เข้าไป
เดี๋ยวไม่ต้องไปกวนมันนะ
นะครับ จุดธูปเพื่อบอกกล่าวเป็นเจ้าสุดท้ายเอออีพอบัดนี้
โอเค สวยมาก
นะครับ